หวาน
สวัสดีค่ะ สวัสดี อ้าวยายโพดพอดี
ซ้อนเลยบ่
โอ้ขอยอยากเห็นขอยอยากให้เห็นมันอันตอนลูกหน่วยบักฮุงเด้ นี่ กินข้าวเที่ยงนะคะ
อันยาม บ่
นี่
หลังยามบ่
หน้าที่หน้าที่ใครรู้ไหมเนี่ย หน้าที่ก็เจ๋งก่อไฟ หน้าที่ก็เจ๋งก่อไฟแล้วก็เอาทานใส่แม่ลูกพ่อแล้วฟื้นใหญ่ๆเนี่ย
เจียว
<laughs> มันดังไฟฟื้นใหญ่ๆประมาณสิมันสิไปขาคน
จะใส่หลายหำหันนกเกิดน้อยๆนึง
นก
ทับทับใส่หามทับใส่ทานน่ะแม่ทับใส่ให้มันเป็นก้อนน้อยๆ
แล้วเราขึ้นมาไม่ได้แล้ว
ใครก็ไปซื้ออันฟองละห้าสิบสามนี่
อืมดังไฟปิ่งนกเลย
แต่เชื่อมที่ปิวไฟนี่ไม่ทานหาก่อน้
แล ว
เนี่ยก่อน
อืมอ้าวผลผู้ใดก็บอกผู้ใดก็บอก
นี่ก่อนนั่นแหละเจอเขาก็
ให้ได้เนาะนี่
มาหำ
อืมเจ้าบะฮุงตำเที่ยง
มีแต่ใส่ใส่ใส่และใส่
อืมขอให้เด้อเนาะ
โอ้ย มึงอย่าเว้าเกี่ยงปากเป็นนายบ่มันใส่อีหยังแหน่ติโยมมื้อเช้าก็ใส่ข่อยไปยามเบ็ดติยามเบ็ดหมานบ่ล่ะติหมานอยู่ติได้หยังแหน่ล่ะ
เรียกเจียวเจียว
ได้เอียนตัวหนึ่ง
แมวยังเหยือกยัง
ป๊าดเอียนตัวหนึ่งก็ว่ามา
ยางไปเลยยางอ้อมไปเลย
แม่นหยัง
อืมอ้าว
แต่แค่ยางไปล้างคือเก่า
กินโคกอืม
พูดว่าอะไรนะ
พูดใหม่สิสิ
จะพูดใหม่สิ
จือบ่ได้แหละ
อ๋อ
หนังดีเขาก็ใช้หลายรอบ
อ่าเอายายทำอะไร
อยากบอกอยากบอกคือบ่ได้ถ่าย เฮ็ดหยังซั้นน่ะ ปิ้งนกกระทา ปิ้งนก
ปิ้งนก
เออ นกหยังต่อหาม
นกหยัง
นกอะไร
นกน้อยอุไรพร
เออเอ้า ปอมปอม
นกกระทา
จำละแตไม่ได้ละ ดู
โอ้ยเมื่อยเดิ
เบิ้งจำอะไรแล้ว
นกกระทา
นกกระทาเหรอ
เออ เอามาจากไหนก็ถามไปติล่ะ
เอามาแต่ไส
เออ เอามา
อยู่ตลาดจะเช่านี่ล่ะ
เอามาแต่รถแม่ต้อย
เอาไม่ได้เอามาจากอำเภอเลิงเหรอ
บ่อำเภอเลิงมันไกลโพด
อ๋อ ก็เลยซื้อจากหน้าบ้าน
เออ
เบิ่งยายเพิ่มสิจีเอาแล้วยายเพิ่มสิจีเอาเลยได้นี่นกกระทานี่ มันบ่ทันใจตำบักหุ่งสุกแล้ว
อืมบ่วางตัวหนาๆมันย้านบ่สุกโอ้ยกกบักเกี้ยงกกบักส้มโอข้อยเป็นตาได้กินแท้เนาะมื้อนี้ยอดเหลืองจังเหลืองขึ้นเป็นตา
เนาะ
ไม่หันไปทางนู้น
อ่า
อืม
สังเขาแล้วเด้
อ๋อยายหิวข้าวแล้ว สุกยัง
จะจะสิกินน้ำโคกมันจะสิอิ่มไหมเนี่ยเออมาอันนั้นเขาลงมาเนี่ย
ฮ้วย อยากกินข้าวก็อดทนเอาซะก่อนตั่ว เราก็
เขานะ
ถ้ากินปิ้งนก ปิ้งนกกับตำบักหุ่ง
ตำบักหยังนะ
ตำบักหุ่ง
ตำบักทุง
อ่ามันมันเกือบสิผิดนะมันเปิ้นๆ
อ๋อ ปิ้งนกคือหลายแท้
เออ มันก็มีเท่านี้
อ๋อ
ให้เอาไปทิ้ง
ที่แรกก็คือบ่ละมาแกะ
บาส
หึงแท้
โอ้
นกกระทา
เสร็จแล้วไป
ก๋วยเจ๋งเคยกินอยู่บ่นกกระทา
เคย
บ่
เคยกินแต่ไข่
นกกระทามันห้องจังได
นกกระทาเนาะ
จักแหล้ว
ปูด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 
ประทางร้องยังไง
อือฮึ
ทุกแท้ๆทุกแท้ๆ
ลองยังไงนะพ่อ
ทกแท้ๆทกแท้ๆ
ใช่ไหมแม่
ไปไปเอาจานมาเนี่ยครับยังไปเอาจานมาทำไงลูก
แม่พ่อพ่อแม่นบ่
ฮะ
แม่นบ่ตกแท้ๆตกแท้ๆ
เออ
มาหากินเที่ยวโคกแล้วมันมีแต่อาหารทกแท้ๆทกแท้ๆ
ไปไปเอาจานมาสองอัน
ทำไมยังไม่สุกอีก
มันบ่ร้อนคือจั่งไฟนี่ล่ะ
อืม
มันใหม่แล้ว
เอาเถอะยาก
หือ
เบิ่งหูมันดำละ
มันบ่ทันได้สุกจั่งไฟมันร้อน
ทำไมทำไมมันถึงดำล่ะยาย
โอ้มันก็ไฟไหม้นั่นล่ะ
น้อง
อ๋อ
มันมันคือสิบ่จักสุกเนาะเต็งคันบ่เอาฟืนออกเนาะ
แง่ แบ่งแบ่งบ้าน
โอ๊ยโอ๊ยมันร้อนว่ะ
มันก็ร้อนแล้วเนาะ
จะมีคุยกัน
เพิ่งขางไฟเมื่อกี้
มันฟืนค้างไฟเอา
แต่ก็อ่อนยับ
มันวางหัวมันนี่เนาะเอาจับให้แหน่
มันยังไม่ถึง
มันบ่ร้อนนี่น่ะ
ปล่อยปล่อยลง เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยมันบ่ร้อนหามันบ่ร้อน
นี่นะ ยายเปลี่ยนวิธีการย่างแล้ว โอ้ ย่างไป ปอมปอมก็มานอนเฝ้ายาย ปอมปอม ปอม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 
บอมบอมเป็นหมาน่ารัก
ดู บัวก็นอน
อืมอืมไอ้บ้า
นอน นู่น
อำแผ่นมันนำคือไปแล้ว
อยู่กระตาผมแล้วเตรียมแล้วมันเบิดแล้วเป็นยังไง
นี่นะ
เจ๊งเจ๊งสต็อปไว้แล้วไปเอา
แพ้ล่ะ
อืมพ่อกับลูกคุยกัน
ครับ
เอาทุเรียนให้พังแป้งๆคักนะ
อยู่แถวโคกน่ะมันอึดแนวกิน
นั่นจะคลิปอยู่เลย
ตายแท้ๆตายแท้ๆนะ
อืม ทกแท้ๆมันสะ
เป็นภาษาลาวได้ไหมวะ
อืม
ภาษาผู้ไทยบ่
อืม
สวัสดี FC ครับมาดูยายสมควรทำอะไร
เฮ้อบานนี่เฮ้อ
อ่าโธ่
เฮ้ยมันมันหองเนาะ
อืม
ตกยามเริ่มมันหองนกกระทา
ปีกกับบ่มี กับบ่มีปีกก็
ยามฝนมั้ง
ยาม
คือได้กินนกปะ
ไม่หอมเลย
ยามหนาวยามหนาว
กระทานี่มันแบบว่านกกระทานั่น
ถ้าฟัง มีเยอะทกแท้ๆ
แดดก็บ่ย้านฝนก็บ่ย้าน
ทกแท้ๆ
อืม
แดดก็ไม่กลัวฝนก็ไม่กลัว
พ่อกับลูกคุยกัน
เออ ยืนอยู่หั่น
สะจนหูสั่นหูคอนมีแต่แนวกินมีแต่ปลูก
สมัยแต่ก่อนนี่สิได้กิน
ทาง
ไข่นกกระทาต้องไปกินที่ไหน
ทางผู้หนึ่งยังบ่ทันกินอยู่เด้นี่
อยู่ตลาด
ฮะ
ตลาด
เออ
ก็ขึ้นรถทั่วร์
เออ
ขึ้นรถกลับมาบ้านมารถ
หนึ่งคู่
เอารถแม่แม่ตอนแม่ดำนี่
หนึ่งคู่นะคะ อันนี้
สมัยเด็กๆนะครับ นกกระทา กินไข่นกกระทาหาบาทก็บ่มีปัญญาซื้อพี่น้องเอ้ยมันแพงบ่มีเงิน
แต่ว่านกกระทาอยู่
อันนี้อันนี้ก็หนึ่งคู่
ห้าบาทสิบบาท
นกนกกระทาอัน
อืม
อยู่ถาดน่ะมันวิ่งเท่าใด
ไปเบิ่ง เขาคุยกัน
มันนั่นๆเขามัก
บ่แม่นมันวิ่งเป็นวิ่ง
วิ่งเลย
เอาบ่วิ่งกันมันหมุน หมุนหมุนหมุน
ฮะ
มันหมุนอยู่สั่นมันต้องวิ่งแน่ๆแม่ว่า
โอ
โอ้ย มันวิ่งในตอนมันทอนคนถึงไหนอันนี้ปิ้ง
้ อันนี้หนึ่ง
ปิ้งนกกระทาปิ้งนกกระทาตายได้พี่น้องเด้ออืม
หนึ่งคู่นะคะ เฮาสิบ่ได้งานเฮือนดีมันซะก่อนบ่
อืม
สองพ่อลูกน่ะเขาเพิ่นสิอิ่มแล้วเด้
เลย
นี่เอาไปกินแล้วได้นี่
กินเลยกินเลย
นี่แม่ลูกนะครับผมแม่ลูกเขาหวงกัน
พู้น
นอนอยู่ใกล้กันตลอด
อิ่มแล้วผู้หนึ่งซักหิวข้าวแห้ง
เก้าวันใหม่ได้สองปีแล้วนะครับ วันใหม่
ฮะ อิหยังเกาะ
วันวันใหม่สองปีแล้ว อายุได้สองปี
อะ ได้สองปี
สองปีแล้ว
ป๊า
คือว่าประมาณเนาะประมาณสองปี
คันเป็นตัวคันเป็นตัวอั่นตัวเมียคือทรงสิงามเนาะ
เฮ้ย
ขนตาดอนหวา
ดักเงาทองพง
เออ
หำตรง
อืม
ค่อยตั้ง
ว้ายกูไปก่อน
วันไม่สิบสี่เดือน
เอ้ย
วันใหม่สิบสี่เดือนเหรอ
ว้า
แต่ว่าต้องไปเบิ้งต้องไปดูในวันที่ วันที่ลงคลิปนะวันที่เขาเกิดไปท้ายไปคลิปไปอยู่สองแม่ลูกยังบ่มีหยังครับ
อืม
กินอย่างเดียวสองแม่ลูกนี่นี่คือสองแม่ลูกกินอย่างเดียว
นี่คือ นี่คือสองสามแม่ลูกก็กินอย่างเดียวนะคะ
คนอื่น วันนี้เรา
ยายยังบ่ทันอยากเข้าปานใดบ่
เรามีภารกิจนะครับ ผมเรามีภารกิจที่จะทำความสะอาด
โอ้ยอยากปานใดแล้วนั่งกินหมากอันนั้นอยู่
สวนของ
นั่งกินหมากลิ้นจี่
นะครับเดี๋ยวพา FC มาเบิง
กินข้าวกับมักลิ้นจี่
อา
อย่าง
กินข้าวกับหมากลิ้นจี่เอ้าถามแหน่น่ะเสริม อันน่ะมื้อเช้านี้เว้าพื้น
อะไร
กิน เจ้ากินข้าวกับขนมฮ้อนอีหลีบ่
เออเมียจะไปเบาพื้น
บอละ
ฮะ
บอละไปจะกิน
ก็พอแล้วกิน
นั่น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 
ลูกก็ยืนยัน
ลูกยืนยันแล้ว
เดี๋ยว อย่าเว้าไปอายคน
สิอายหยังเรากินได้เนาะ
อันนั้นแหละเฮาเฮาสิรวย
อืม
ขนมฮ้อนยังได้ซื้ออยู่เด้เฮ้ยเฒ่า อ้อยนี่หักเอาปลูกปลูกไว้ปีหนึ่งนี่โอ้ยกินข้าวกับอ้อยบ่ได้ซื้อเลยเฮ้ยเฮาเฮ็ดปลูกเอง
โอ้มันอวบอันเนาะพอดีตัวนั้นเนาะ
เออก๋วยเจ๋งก๋วยเจ๋งได้เอือบนก เอาเอาเกลือใส่นี่ รอบก่อนนั่นเดี๋ยวถิ้มซื้อมารอบก่อนน่ะถิ้ม
แต่ว่าก็ปิ้งอยู่เดะ
ปิ้งอยู่มันหั้งบ่มีไผกิน
เอาลุกไว้เนาะก็เริ่มเริ่มครับเนี่ย
กินข้าวกันเสร็จไม่ได้ไปน้องเด้อมากินข้าวตำบักหุ่งกินกินกับ
พู้นน่ะ ยู
เมษา
ยูทูบเบอร์
โอ้เมษานอนพับเพียบเด้อ
ค่ะเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
ถ่าย YouTube
บ๊ายบาย
คุณน่ะโอ้ย
YouTube ส่วนเดียว
พู้น
คนสวยนอนพับเพียบคุณเด้อ.